ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox Map นินจานะครับ วันนี้ผมก็เลือกดาบใหญ่เนาะ มาเล่นกันเลย แยกร่าง ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดทุกอย่างเลยกด dislike นะครับ ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้ออกล่าคนก่อนเลย โหล่าคนผมตายเร็วมากเลย ดูสิไม่ค่อยมีคนเลยเนี่ย โอ้ยร่างผม โอ้ตกใจนึกว่าคนอื่น เฮ้ย สำหรับคนที่จะเล่นดาบใหญ่เนี่ยคือเขาคือต้องจับจังหวะให้ดีที่สุดนะครับ ไม่งั้นคือ damage มันก็จะช้านะครับ แล้วมันก็จะฆ่าคนไม่ตายเนี่ย แต่ผม โอ้คนนี้เขาเลเวล 3.7 ซึ่งมากกว่าผมนะครับ ผมเลเวล 2.1 นะครับ ชิปแยกร่างโคน ปลา คนไหนคนไหน เรียกว่าปลาดาวกระจาย โจ้โจ้โจ้ถึงปลาไปก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะไม่โดน เอ้า โดนฆ่าเร็วมากทุกคน มันอะไรกันเนี่ย ขยับตัวได้แป๊บเดียวก็คือโดนฆ่าแล้วนะ ชิป มา โอ้โห คนเดิมมาฆ่าผมอีกแล้วทุกคน อะไรเนี่ย โกงไปเปล่าโกงไปเปล่า โห คือแบบฆ่าผมแบบต่อเนื่องอะทุกคน คิดดู ไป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 ต่อ ผมไม่ยอมแพ้ครับ คือทุกคนคือผมเผลอแป๊บเดียวคือมาจ้วงผมเลยอะ นี่คือเราอยู่ดินไม่ได้เลยนะ อยู่พื้นไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ยอยู่พื้นคือโดนตุ๋ยนะครับ น่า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  เนี่ยคนเดิมอีกแล้วเนี่ยผมเกลียดมากเลยคนเนี้ย มันเก่งเลยนักหนาวะ โอ้ผมจะเปลี่ยนเป็นดาบธรรมดา ผมไม่ไหวกับคนนี้จริงๆนะทุกคน ผมไม่ไหวแล้วนะ ผมไม่เอาละดาบใหญ่ ดาบธรรมดาดีกว่าอุ้ยมีหลายดาบมากเท่มากๆเลย มา ไม่ไหวละ ดาบใหญ่เฮ้ยดาบธรรมดาเฮ้ยดาบคาตานะธรรมดาต้องมาเฮ้ย โอ้มันตกใจร่างโคน ร่างตัวเองแท้ๆแต่ดันตกใจ ปลาคนใน ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเลยนะ ปาไปไม่มีประโยชน์ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอะทุกคน มันฆ่าคนจากทางไหนเนี่ย ตัวอะไรอะตัวเฮ่อะ ตัวไรนี่ ตัวไรนี่นั่นไงตัวการ โอ้ เฮ้ยตัวอะไรอะทุกคนใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับตัวเนี้ย ตัวอะไรวะ ผมงงมากตัวอะไร ไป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  เฮ้ยผมยังฆ่าไม่ได้สักคนเลย ผมกาก จุ๊บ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  เก่งมาก โอ้โหเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาจะใช้สเต็ปแบบ ลงไปแต่ผม หลอกผมไม่ได้หรอกเสียสละตัวเองไปก็เท่านั้นแหละ เสียสละเพื่อความตายเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ฟันมั่วทุกคนอ้าว เนี่ยคนเดิมเขามาฆ่าผมได้เฉยเลย เขาเป็นไรอะที่ผมใช้ดาบใหญ่บ้างคือผมฆ่าไม่ได้เลย หนีสิครับรออะไรครับหนีสิครับ ในเมื่อเราเด็กใหม่นะครับเราทำอะไรไม่ได้เลยยังไงเราก็ต้องหนี แล้วร่างคนมันตายเร็วมากเลยอะนะแล้วมันก็ตามคนนั้นไป แล้วมันก็ตกเหวตายห่าไปเลยอะ น่าสมเพชมาก จากการ ร่างโคลนทุกคนคือผมไม่รู้นะว่า ร่างโคลนใครสามารถฆ่าคนได้ แต่ที่รู้ๆคือผมไม่ไหวแล้วนะ ผมตายตลอดเลยเนี่ย ผมยังฆ่าไม่ได้สักคนเลยนะ เขาเปลี่ยนแมตช์กันแล้วเนี่ยผมก็ยังฆ่าไม่ได้เลยเนี่ย นี่ครับเปลี่ยนแมป จะเป็นแบบนี้เนาะ มา ไปไปไป let's go let's go โอ้ใครจอมพี เอ้า เนี่ยเขาตีไกลเกิน ผมไม่ไหวแล้วนะคนนี้เขาโปรเปล่า คือแบบเขาตีโคตรไกลอ่ะ คนยืนนิ่งก็ขออนุญาต ฆ่าหน่อยเอ้าร่างโคลนเฉย เอ้านี่ร่างจริงหรือเปล่า ฮะ เอ้าร่างโคลน คืออะไรกันแน่เนี่ย อ๋อร่างผม ตกใจ ล่าสุดคือฆ่าร่างตัวเองแล้วเอ้า กระโดดไม่ได้เฉย โดนในตัวเฮ่นี่ฆ่าอีกละ ตัวอะไรวะ อยากรู้มากก็คน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับ สโมเกอร์ ดาบ เนี่ยแป๊บเดียวผมก็จะตายละ เบลอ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  ตัวเฮ่นี่มันตัวอะไรเนี่ย เวลผมไม่อัพสักทีเนี่ย โอ้จะได้ดาบใหม่ไม่แน่ในเมื่อผมฆ่าใครไม่ได้เลย อุ้ย เถื่อนนะเนี่ย ปัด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  เอ้า นี่ผมตายเพราะคนนี้ตลอดเลยเขาเป็นไรวะ คือเขาไปเอาแบบความเก่งกาจมาจากไหนกัน คือแบบเขาฟันได้โคตรไกลแล้วผมก็ไม่รู้ตัวด้วยนะ ไม่แปลกครับที่เขาเก่งเพราะว่าผมดูจากเวลเขาแล้วเขาน่าจะเล่นมานานมากๆและน่าจะฉลาดมากๆเอ้าผมเอ้า นั่นอ่ะ โอ้ย เฮ้ย อยากได้ดาบดีๆเฮ้ย โอ้ทุกคนทำไมเกมนี้มันใจร้ายจังเลย หรือว่าผมเล่นกากเองนะ ผมว่าไม่น่าใช่นะ เนี่ยอยู่บนพื้นแล้วก็ตายเลยอะ แบบตายแบบอัตโนมัติอะ นั่นคือ ประเด็นคือ ชุลมุนนะอย่าง น่ะแล้วผมก็ฆ่าใครไม่ได้เลยอะ มา มาครับ มาครับมาครับมา มาครับ ผมขอเถอะตัวหนึ่งก็ยังดี ขอเถอะ เมื่อกี้คุ้นนายใครวะ ปัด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 โอ้ ข้อชุลมุนอะ ชุลมุนละ คือผมกลัวคนที่ใช้ดาบใหญ่มากเลยนะ คือถ้ามันฟันถูกจังหวะนี่คือแบบ เรียบร้อยเลยนะ มาถึงเราเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ แบบกลายเป็นแบบ ซากศพให้มันแบบ ด่าเล่นนะ ตอนนี้คือผมมั่วหมดแล้ว มั่วหมดแล้ว ขอแจมด้วยอ้าย ขอแจมด้วย อือเฮือ คนเดิม หน้าเดิมๆ ตัวเฮ่ติดอยู่บนหัว วางไข่ใส่หัวด้วย ฆ่าใครไม่ได้ผมย้ายเซิร์ฟดีไหมเนี่ย ฆ่าคนไม่ได้เลยอะ จังหวะนี้ เอาหายเฉยเฮ้า สมแล้วนินเจอ ฮะ นินจาไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ร่างโคลน เฮ้ย บูก็ตาย ผมได้ลำบากเนี่ย ดูนะ นะ อันแน่ จะมาแจม อันแน่ เอ้ย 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 ขอเถอะ ขอเถอะนาย นาย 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 ขอเถอะ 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 อุ้ย ขอเถอะ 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 เออ โอ้ ถ้าไม่แปลกนะครับ ที่ผมฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วผมดีใจมากๆ มันไม่ใช่เหตุผลอะไรมากๆเลย ผมตาย ผมตาย มันไปเอาฝีมือแบบนี้กันมาจากไหนวะ บางคนก็เวลน้อยกว่าผมแต่ดันโหดชิบเป่ง เนี่ยเขาเล่นในคอมกันหรือเปล่า ผมเล่นในโทรศัพท์เนี่ย ผมโดนตีแป๊บเดียวเนี่ยเลือดเหลือจิ๋วเดียวเนี่ย โอ้ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ นั่น เบอร์ โอ้โห ผมตายเพราะคนเวลต่ำกับผม โอ้ my god guys มายากแค่ไหนวะดาบใหญ่ ว่าผมไม่เก่งเอง มันก็ยากดูนะ โดมจับจังหวะไม่ได้ โดมต้องฟันอยู่ตลอดเวลา บลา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 ผมตาย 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 เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้วนะ ทำไมผมตายบ่อยแบบนี้ ผมว่าไม่ใช่ละ วิชา ให้ตัว มาคราวนี้จริงจังละ ตรงเยอะๆนี่แหละ คนเยอะยิ่งชอบ คนนี้เขายืนนิ่งก็เอ้า โถเอ้ย ว่าจะหลอยหน่อย อ๋อแมปจะโหลดแล้วผมฆ่าได้คนเดียว เอ้า ตายเฉยเลย ผมกากมากเลยอะผมตายเพราะคนเวลน้อยกว่าผมด้วยซ้ำ ไป โอ้สเต็ปไม่ดีวะแต่รอบแรกแต่แรกๆผมก็เก่งเลยล่ะ ก็ฟันง่ายๆนะ แบบมีจังหวะของตัวเองอะ ฝีมือตกปะมันเร็วเกินไป เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้คนนี้จุก โอ้โห โดนแจมซะงั้นน่ะ โอ้ my god ผมคือตอนนี้คือ โกรธมาก โกรธมากที่เอาชนะใครไม่ได้เลย เนี่ย what ไดโนไดโนช่วยด้วยไดโน น่า ร่างโคลนเหรอเนี่ยว้าวสุดยอด จัดการเลยร่างโคลนลูกพ่อ ยังฆ่ามันสักตัวด้วยซ้ำ ถ้าร่างโคลนผมเป็นไรเนี่ย เนี่ยแล้วผมก็โดนร่างโคลนคนอื่นเจม ผมก็ตายอย่างน่าสมเพชนี่เป็นไงล่ะ ตายเป็นคนเวลน้อย เป็นไงล่ะตึงปะล่ะ ผมไม่มีประโยชน์เลยนะ อะไรวะ ผมพยายามที่สุดแล้วนะ ใครอ่ะ ฮั่นแน่จะมาขอเป็นเพื่อนเหรอ ไม่ยอม เพราะนายเคยฆ่าเราแล้วหลายรอบมาก เนี่ยคนอื่นเขามันยังฆ่าได้เลยอะทำไมเราเห็น ฆ่าไม่เห็นได้เลย ตัวเดียวก็ไม่ได้ ร่างโคลนมันก็เดินอะไรของมันนะตายแล้ว โหจนดูมันจนมันแม่งเวล23ไปแล้วอะ แสดงการควบคุมการเข้า ผมทำไปก็สุดท้ายมันไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องเลยมันไม่ใช่เรื่องเลย ถ้าผมตายเพราะคนเยอะเลเวลเยอะกว่า ผมก็จะไม่สมเพชตัวเองนะ เพราะเขาเวลเยอะกว่าเรา แสดงว่าเขาเก่งกว่าเราไงล่ะฮั่นแน่ เรียบร้อย ตายว่าคนในเกมเขาดองผมปะ เฮ้ย เกิดกับไดโนเสาร์เลยนี่หว่า เจ้าไดโนเสาร์ตายซะ โอ้โห โอ้จะทำไดโนเสาร์ปิ้งซะหน่อย โอ้ย เสียดายอ่ะ อาหารฟรีด้วย น่าอร่อยด้วย เนื้อไดโนเสาร์เลยนะ ฟันแบบหน้าตกตะลึง เบรอ ผมใช้วิธีทุกวิธีแล้วนะ แต่ผมก็ยังเดสมอเร่ไม่หยุดไม่หย่อน โจจ้าโจจ้าวิชาฟันมั่ว นี่ไงวิชาฟันมั่วเป็นไงล่ะ เก่งเกินปุยมุ้ย เก่งเกินปุยมุ้ย เก่งเกินปุยมุย สุดท้ายฆ่าไม่ได้สักคน ทำไมวะ ทำไมผมฆ่าไม่ได้สักคนเลย ขอเธอคนเดียวก็ยังดี คนเดียวก็ยังดีเว้ย โว้ยใหญ่ๆ เย้ ตาย เฮ้ย เป็นเพราะอะไรอ่ะ เทพเจ้าเทวดาฟ้าฝนไม่รับ ไม่รับเราเข้าสวรรค์ ใช่หรือไม่ เอื้อ ผมตายเพราะคนเริ่มต้น ตายเพราะคนเริ่มต้นนี่แหละเฮ้ย เป็นไรมากไหมวะ คือผลมันออกมาเหมือนเดิมอะทุกคน เหมือนคนในเกมเขาดองผมอะ ปวดจะแยกร่างหรือเปล่าวะ ผมว่าผมพยายามที่สุดนะ มาคราวนี้ผมจะไม่ใช้ skill เมื่อแยกร่างนะทั้งนั้นนะ ผมจะใช้แค่ดาบอย่างเดียวเลย มา เนี่ยใครมันโจมตีเนี่ย โอ้ไม่อยากเล่นละ เซิร์ฟนี้คนมันโหดกันจริงๆเว้ย เปิดมาเจอไดโนเสาร์ขี่ตัวอะไรไม่รู้นี่ เจ้าโอ้ยอย่างน้อยก็ฆ่าได้หนึ่งคน ฆ่าได้หนึ่งคนมันก็ภูมิใจแล้ว การฆ่าได้หนึ่งคนเนี่ยมันช่างลำบากยากเย็น เหลือเกิน จิ้งจงจิ้งจง ใครมันไปอันนี้วะผู้ใน จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ เจมส์ครับ ฮันแน่ ลาดเลย ชอบลาดผมมากกัน คืนนี้คือไม่รู้นะ แบบนี้ไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ รู้แต่ว่าต้องฆ่ากันอ่ะ บอกคำเดียวอ่ะ ไม่รู้นะใครเป็นใครอ่ะ รู้ต้องฆ่ากัน ผมตายแบบไม่รู้สาเหตุ แล้วทีผมฆ่าคนอื่นเขาไม่เห็นตายกันเลย แบบก็จะเปลี่ยนแล้วอ่ะ เอา โอ้มันก็ Free Fire เกมดินน้ำมัน แล้วโคนผมวิ่งหาตรงนั้นอะ เขาเล่นกันตรงนี้มัน วิ่งหาอะไรวะ เนี่ยอยู่ดีๆผมก็ตายอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ นี่เซิร์ฟเดียวคนมันเกรียนปะวะ ผมหลุดมาอยู่ในเซิร์ฟแบบคนตึงกันทั้งหมดหรือเปล่าวะ ขนาดคนเวลน้อยก็ผมแม่งมันยังเก่งเลย ปลาบาร์บีคิวอะปลาบาร์บีคิวอะ บาร์บีคิวมากเลย ผมยังเวลเหมือนเดิมเลยอะทุกคน ไม่ดี มันมาละเนี่ยโอ้โหหนี โคตรกัง ไปไหนไปไหน ขอเถอะ ไปซะเจ้าล่างแยก นี่ขอล้างแค้นเถอะผู้หญิงคนนี้ เขาเคยก่อเวรก่อกรรมมาให้ผม มากๆ แล้วผมก็จะใช้ตัวรอดนี่ โอ้ไดโนเสาร์บินได้ เผลอฆ่าตัวโคนได้ซะงั้น ไอ้ใครมันป่าคุณไหนวะ ให้กวนนะเนี่ย ต้องไปสำรวจ ใครมันปาคู่ใน ในบ้านหลังนี้แหละ เฮ้ย เจอคน โอเค นี่ไงจะปัญหาปลาคู่ในเนี่ย ฮะ ไหนๆมันก็ แจมอยู่ข้างบนแล้วขอแจมบ้าง โอ้โหเพอตกลงมา ล่างโคลนผมว่าแล้ว ล่างโคลนมันจะ มันไม่เนียนหรอกนะ คือแบบแค่เห็นร่างโคลนแบบวิ่งแบบเขาก็รู้กันแล้วว่าเป็นร่างโคลนอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจอคน เบรอ มันมาหาผมคนเดียวเลยวะไอ้นี่ ไปหาคนอื่นบ้างดี ไม่เคยฆ่าได้สักตัวเลยใช่ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง ขอเธอตัวหนึ่งนะ แล้วมันก็จะบอกว่า no เพราะนายกากไงล่ะ นายนูบเหรอใช่นายนูบ เบรอ ขอพื้นที่ส่วนตัวได้หรือไม่ไม่ได้แล้วบอกว่ากูนูบควาย กูจิตแม่ง พวกส่วนรวมเอ้ย โอ้ยไดโนเสาร์ ใครก็ได้ขอค่าหน่อย ใครมันจะไปพูดว่า ขอค่าหน่อยก็ผมไง ขอค่าฟรีๆมันก็แบบบ้าบอ มันก็บ้าบอเกินไป ใช่ไหม เฮ้ย คุณนายแมน ฝนตกฝนตก อยู่ข้างบนแล้วมันไม่ได้ช่วยเลยเว้ย มันยิงมาจากทางไหนวะ มันน่าจะยิงมาจากที่สูงๆอย่างเช่นตรงนี้ ว้าวว้าว โอ้ โอ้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 ใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นครับผมกดผมจะขึ้นมามันยากนะครับ คุณหญิง โอ้ยเนาะเจ้าแมนเนาะ โอ้จะขึ้นมาได้เนี่ยมัน คือแม่งแบบ โคตรแบบเพี้ยมาก มันอร่อยเลยอะ เจ้าเล่ห์มากอะอีกแล้ว ชึบ ผมมันกากครับทุกคน ว้าว โอ้เกือบตกแบบ ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว โอ้เกือบแล้วทุกคนโอ้โอ้โอ้ มาทุกคนถ้าผมตายรอบนี้คือจบเลยนะทุกคน เพราะว่ามันยากมากๆจริงๆเจ้าคุณนาย ไอตัวยักษ์ละเงา มา ไม่ไหวแล้วเว้ยมา เบรอ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ ก็มีแค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ